เมนูของเราวันนี้นะคะจะกินเป็นผัดบวบใส่ไข่ใส่หมูอันดับแรกน้ำมันมะกอก กระเทียมลงไป ตามด้วยพริก ใส่หมูลงไปตอนนี้เป็นหมูสไลด์นะคะ เฮ้ย หมูของเราเริ่มสุกดีแล้ว ใส่ไข่ลงไป สองฟอง เฮ้ย ตีไข่ เฮ้ย เฮ้ย สีสวยมาก ตามด้วยบวบ ใส่ลงไป เติมน้ำนิดนึง เครื่องปรุงของเราน้ำตาล น้ำปลา ซอสฝาเขียว เฮ้ย ซีอิ๊วขาวไม่ใช่เป็นสุด กรดโซเดียมน้ำมันหอย เยอะเยอะเยอะไป กระทะเล็กหรือตะหลิวเราใหญ่เกินไป ลงไปแล้วหนึ่งชิ้น อ่า น่ากินอยู่นะไม่ได้ บวบของเราสุกได้ที่แล้วเติมพริกไทยนิดนึง ตักใส่จานได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะผัดบวบใส่ไข่ใส่หมู